เป็นยังไงคะรถที่เราเห็น
อืมสวยมากค่ะไม่เห็นรถเลยตั้งแต่จอง แล้วก็เพิ่งมาเจอเพิ่งมาเห็นรถวันนี้สวยค่ะรถสวยมากประทับใจค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เสรีไทยรถสวยนะคะ อยู่กับนะคะภายในงานของเรานะคะ กับเสรีไทยมอเตอร์โชว์ 2023 ค่ะ ตรงนี้อีกหนึ่งวันนะคะ อยู่กับคุณลูกค้าหนึ่งท่านค่ะ ที่วันนี้มาออกรถนะคะ กับทางเสรีไทยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่หนึ่งค่ะ
พี่หนึ่งนะคะ มาจากที่ไหนคะ
ค่ะ มาจากภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตเลยนะคะ วันนี้พี่หนึ่งมาออกรถคันนี้เลยนะคะ
รถตู้ค่ะรถตู้ค่ะ
ปกติพี่หนึ่งทำอาชีพอะไรคะ
เป็นเปิดธุรกิจส่วนตัวมีบาร์เล็กๆอยู่ที่ป่าตองค่ะ
อันนี้ก็คือนำไปต่อยอดทางธุรกิจนะคะไม่ทราบว่าเห็น
ใช่ค่ะใช่
ในเรื่องของสื่อทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ทาง Facebook อย่างเดียวเลยค่ะตอนที่ไลฟ์สด
อ๋อ เห็นจากทางไลฟ์สดแล้วก็จองผ่านไลฟ์สดเลยนะคะ
เห็น ใช่ค่ะ ก็ค่ะ
เป็นยังไงคะ รถที่เราเห็น
อืมสวยมากค่ะไม่เห็นรถเลยตั้งแต่จอง แล้วก็เพิ่งมาเจอเพิ่งมาเห็นรถวันนี้สวยค่ะรถสวยมากประทับใจค่ะ
แล้วการบริการเป็นยังไงบ้างคะพี่หนึ่ง
โอ้น่ารักมากค่ะเซลล์น่ารัก แล้วก็วันมาเมื่อวานนี้น้องๆต้อนรับเป็นอย่างดีน่ารักมากค่ะบริการประทับใจค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วต้องบอกว่าพี่หนึ่งเนี่ยเห็นจากทางช่องทาง Facebook อย่างที่บอกไปแล้วก็ไม่ได้มาดูรถตัวจริงก็คือมาวันที่รับรถเลยนะคะทำไมถึงเลือกไว้วางใจที่นี่คะ
ใช่ค่ะ ก็ เห็นร้านแล้วก็น่าจะเชื่อมั่นเชื่อถือได้ค่ะว่าเราต้องได้รถสวยแล้ว ก็เป็นอย่างที่คิดนะคะว่าทุกอย่างน่าประทับใจมากค่ะทุกคนน่ารักทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้พี่หนึ่งฝากช่องทางหน่อยนะคะในเรื่องของนะคะการทำธุรกิจนะคะซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะอยากไปท่องเที่ยวในภูเก็ตหรืออะไรแบบนี้นะคะก็สามารถไปใช้บริการทางพี่หนึ่งได้
ได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะรถตู้เรา รับบริการนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปเที่ยวท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ฝากเบอร์เลยเนาะ <laughs> 063-829-5566 นะคะโดยตรงถึงที่หนึ่งเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งท่านนะคะเสียงการันตีอีกหนึ่งท่านค่ะนะคะที่มาออกรถกับทางเสรีไทยของเราต้องเน้นย้ำเลยค่ะว่านะคะลูกค้าเนี่ยมาจากจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ยังไม่ได้เห็นรถตัวจริงเลยนะคะก็มาแล้วก็รับรถตรวจเช็คสภาพอะไรเรียบร้อยนะคะก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากจะได้ในส่วนของรถยูสคาร์รถมือสองคุณภาพดีค่ะนะคะก็สามารถนะคะเดิน walk in เข้ามากันได้นะคะหรือสำหรับสนใจค่ะนะคะตรงนี้เลยนะคะตั้งอยู่ที่สี่แยกตาปานค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะนะคะหรือสนใจทัก inbox นะคะเสรีไทยรถสวยขอบคุณค่ะ